แจ็ค โอ้ไปไหนของมันโอ้ โอ้ เฮ้ยเอา โหหาแทบตาย
เนี่ยอยู่กันในงานนี่เรากว้างมากเลยอ่ะ
เออแหมโชคดีจริงเจอกันทักทีไม่งั้นเหนื่อยแย่
ว้าสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกษตรพาลุย
เกษตรพาลุย
ทาง K-Station สถานีเกษตรรู้เพื่อรวยครับ
วันนี้เราสองคนเดินทางมาที่งานเกษตรแฟร์ครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกทมนี่เอง
ใช่ครับปีนี้ก็จัดขึ้นปีห้าสิบห้าแล้วนะ
ใช่แล้วก็มันช้ากว่าหน่อยเพราะว่าตอนนั้นน้ำท่วมกุมภาพันธ์เขาก็มีการปรับปรุงอยู่ก็เลยเลทมาถึงตอนนี้
อืม ครับ เขาอ่า ครับนะแล้วในวันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่า
พิเศษมีแน่นอนมีแน่นอน
ปีนี้ อะไร
เดี๋ยวต้องไปดูมันมีอยู่สองส่วนก็คือ indoor กับ outdoor ที่เราจะพาไปลุยกันวันนี้
เอา indoor ก่อนได้ไหม
ร้อนใช่ไหม
ถูกต้อง
เอาละครับท่านผู้ชมครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปลุยใน indoor ก่อนไปกันเลยครับเกษตรพาลุย
ไปกันเลยครับเกษตรพาลุย
งานเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ก็ยิ่งใหญ่เช่นเคยครับ โดยปีนี้ก็มีการแบ่งพื้นที่งานไว้ทั้งหมด สิบแปด โซนด้วยกัน เช่น โอท็อป ตลาดน้ำ สวนสนุกหรรษา สวนสมุนไพร เครื่องมือจักรกลการเกษตร ต้นไม้ พันไม้ ปุ๋ย อุปกรณ์การเกษตรต่างๆ สัตว์เลี้ยง สินค้าอุปโภคบริโภค ตลาดนัดติดแอร์ เป็นต้นครับ ซึ่งในแต่ละโซนนั้นก็จะมีกิจกรรมทางความรู้ความสนุกที่แตกต่างกันออกไป แต่ว่าวันนี้สองหนุ่มของเรานั้นจะพาท่านผู้ชมไปลุยกันในโซนไหนโซนไหนก่อนนั้น ตามไปเลย
ของงานแสดงสัตว์พิเศษทางด้านบนแล้วก็จะมี
แจ็คไม่น่าเลย ทำงานเกษตรมาปีหนึ่ง
โชว์ นวัตกรรมใช่ไหมคะน้องค่ะ
กลายเป็นม้าซะแล้ว โอ้ แจ็ค เดี๋ยวพาไปกินหญ้านะ โอ้ย
เฮ้ย ดีใจหรือเสียใจเนี่ย ผมอยู่นี่
เอ้า
แหม
แล้วไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
ก็แหมขึ้นมาเห็นว่าม้ามันสวยดี น่ารักดีดู มีสีสันดูแหม น่ารักกว่าคุณอีกเนี่ย
โอ้ยผมก็นึกว่าคุณกลายเป็นม้าซะแล้วครับ
โอ้ย ก็ที่หน้าอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริครับคุณผู้ชม เขามีการแสดงม้าเต้นลงเต้นรำอะไรเต็มไปหมดคุณโอ้
วันเดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยดีเป็นไง
อ่าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลย โอ้ไม่น่าเลยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบเข้าใจผิดแล้ว
แม่นายแจ็คเนี่ยม้าก็ไม่ค่อยวิ่งหรอกนะครับ แต่ว่าการควบของนายแจ็คเนี่ยสุดแรงเกิดเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นแค่ความสนุกเพียงเริ่มต้นเท่านั้น เราลองตามสองหนุ่มไปลุยกันต่อภายในอาคารจักรพันธ์ครับ
ท่านผู้ชมครับด้านในอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับก็มีงานวิจัยรวมถึงงานนวัตกรรมมากมายจะหันไปทางซ้ายหรือจะหันไปทางขวานะครับเอ๊ะไหนซ้ายไหนขวาเอ๊ะไหนซ้ายไหนขวา งานวิจัยเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวไปดูนายแจ็คกันดีกว่าว่าตอนนี้เขาพูดคุยกับใครครับเห็นน้ำต้มมองๆเหมือนกับกำลังจะกินอะไรอยู่นะ อะไรเนี่ยกาแฟเหรอ
อ๋อใช่กาแฟลองกินดูไหมล่ะ
ไม่เอาอะอะไรอะ
<laughs> แหมถ้าอยากรู้ไปถามไปพูดคุยกับพี่สุพัฒน์กันดีกว่าครับสวัสดีครับพี่ใช่
อันนี้ใช่ไหม อ่า
อ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครับสวัสั
พี่สุพัฒน์ครับ
บ
ดีครับ
นี่เขาก็เป็นหนึ่งในนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เหมือนกัน
จริงเหรอ
ครับพี่สุพัฒน์นี่คืออะไรฮะในมือ
<laughs>
คือเป็นผลิตภัณฑ์ลดคอเลสเตอรอลจากธรรมชาตินะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์นี้ได้มาจากจุลินทรีย์ที่ชื่อว่าเชื้อราโมนัสคัส
ครับ
นะครับ เชื้อราตัวนี้เนี่ยเป็นเชื้อราที่มีประโยชน์มากนะครับ
อืม
คือเป็นเชื้อราที่สร้างสารลดคอเลสเตอรอลธรรมชาติ
ครับ
นะครับ นอกจากนี้ยังให้กรดอะมิโนถึง สิบแปด ชนิด
ครับ
นะครับ ก็มียังนอกจากนี้ยังมีสารที่มีประโยชน์อย่างอื่น
โอ้
เช่นกาบา
ครับ
นะครับ antioxidant นะครับ
อ๋อสารแล้วสารเหล่านี้ปกติแล้วเราได้รับจากธรรมชาติมาจากไหนครับ
คือโดยทั่วไปสารแต่ละตัวก็ได้รับจากอาหารแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ของเราเนี่ยคือเป็นจุลินทรีย์ที่สร้างสารที่ประโยชน์หลายชนิดและได้ในปริมาณที่สูง
อืม จริงๆก่อนหน้านี้ครับไอโครงการวิจัยโครงการนี้มันมีการวิจัยมาจากอะไรอะครับไอเชื้อราที่เราได้มาเนี่ย
ครับ
คือเริ่มต้นจากเชื้อราตัวนี้นะครับ สายพันธุ์นี้เนี่ยเราคิดในทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยศาสตราจารย์ดรบุษบายุทธมิตร
ครับ
ครับ
ภาควิชาจุลชีววิทยาของเกษตรศาสตร์เราเนี่ยครับทำวิจัยมากว่า ยี่สิบ ปี ในการคัดสายพันธุ์ต่างๆ
อืม
คัดสายพันธุ์ของเชื้อราตัวนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
จนได้สายพันธุ์ที่ดีที่สุดปลอดสารพิษ แล้วก็สร้างสารที่มีประโยชน์มากที่สุดนะครับ และมีการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
เออ
จนกระทั่งมาสู่นำมาใช้ประยุกต์ใช้เป็น เป็นอาหารเสริมให้คนทาน
อ๋อก็คือ
อ๋อ
นะครับ
จนพัฒนามาเรื่อยๆจนมาอยู่ในมือผมนี่แบบนี้ใน
ครับผมใช่ครับ
มาถึงมาถึงของรุ่นพี่เลย
รูปแบบนี้
ใช่ครับ
คุณโอลองรับประทานดูไหมฮะ
<laughs> เอาไหนลองลองลอง
อ่าโอเค เผื่อจะช่วยให้อะไรมันดีขึ้นนะคุณโอนะ
กิน คุณก็เหมือนกัน
โอเคโอเคครับ
ลองดูนะท่านผู้ชมครับ ลักษณะเหมือนเม็ดกาแฟหรือว่าเม็ดทรายเม็ดกรวดอะไรพวก
ใช่
ครับคือที่จริงแล้วเนี่ยตัวนี้คือเป็นทำจากปลายข้าวหอมมะลิ
นี้นะฮะ
เป็นไงฮะอร่อยไหมฮะ
เราเลี้ยงด้วยเชื้อรา
อร่อยรสชาติหวานมากเลยครับ ประชด คือมันค่อนข้างที่จะจืดนะครับ ไม่ค่อยมีรสชาติเคี้ยวไปสักพักหนึ่งมันจะรู้สึกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
พอเริ่มโดนน้ำลายเนี่ยมันก็จะเริ่มนิ่มๆ
ใช่ครับใช่
อืม
ส่วนวิธีการรับประทานถ้าเราซื้อไปเนี่ยรับประทานยังไงฮะ
แล้วก็เราทานใส่ประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนชานะครับทานหลังอาหารเช้ากับเย็น
ครับผม
ครับ
นะครับ
แต่ปกติไม่มีใครมาแผงๆกินสดๆอย่างนี้เลยใช่ไหมปกติมีน้ำตาม
<laughs> ครับ ใช่ครับ
อืม
ที่จริงต้องอธิบายอย่างหนึ่งว่าเชื้อรานะครับตัวนี้เนี่ยมีการทำใช้เป็นยามาในประเทศจีนมาเป็นพันๆปีแล้ว
แล้วที่งั้นที่ประเทศจีนเขาใช้กินยังไง
นะครับ ประเทศจีนเนี่ยเขาก็ใช้ว่า สกัดมาเป็นผงแล้วผสมกับพวกเหล้าพวก
อืม
พวกอาหารอย่างอื่นนะครับ
อ๋อ ครับ
คุณคุณแจ็คก็กินได้นะฮะ
อ่าใช่ <laughs> ใช่ครับ
ผสมกับพวกเหล้าพวก
แต่ในเมืองไทยของเรานี่ยังไม่มีการสกัดแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผม
อ๋อครับ
เมืองจีนเนี่ยคือเป็นยายุวัฒนะเลยนะนะครับเพื่อ
ครับ
อ๋อ
อยู่ในตำรับยาแผนจีนนะครับแต่ของ
ครับ
อืม
เราเนี่ยคือคัดโดยเฉพาะสายพันธุ์เนี้ยให้สารมากที่สุดและปลอดภัยจากสารพิษจากเชื้อรา
ครับ งั้นเน้นย้ำนิดนึงครับว่า ถ้าคนดูหรือว่าผู้ที่สนใจเขาทานไอ้เจ้าอาหารเสริมจะเรียกว่าอาหารเสริมดีไหมฮะ
อ่าได้ครับ
เจ้าอาหารเสริมตัวนี้เข้าไปเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ครับ
ประโยชน์หลักก็คือหนึ่งได้สารลดคอเลสเตอรอล
ครับ คือสำหรับคนที่อ้วนหรือว่าเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยมีประโยชน์มาก
นะครับ อ่าใช่ครับและสองก็คือได้กรดอะมิโนที่จำเป็นครบบางคนทานอาหารไม่ครบทุกได้ทานพวกโปรตีนอะไรไม่ครบ
ครับ
ครับ
นะครับก็ได้จากตัวนี้เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็น
ครับ ครับ
ครบทุกชนิด
อืม
ครับ
นะครับในสามคือได้
อืม
antioxidant
antioxidant
ป้องกันสารอนุมูลอิสระ
ครับคือ
นะครับ
ทำให้ร่างกายเหี่ยวๆหน้าตาของผมเนี่ยดีขึ้น
อ่าก็ช่วยได้ครับอ่าใช่ครับ
อ่าก็ถือได้ว่าเป็น สิ่งใหม่ๆที่มีประโยชน์สำหรับเมืองไทยในอีกหนึ่งสิ่ง
อืม ใช่แล้วครับ ถ้าคนดูสนใจครับ อยากติดต่อหรือว่าอยากเรียนรู้นวัตกรรมเหล่านี้ครับว่ามันมีประโยชน์ยังไงทำอะไรได้บ้าง อยากจะเอาไปให้ญาติพี่น้องลองรับประทานดูติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับเดี๋ยวติดต่อทางที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหนึ่งนะครับหนึ่งสามสี่สามสี่หกสองครับ
อันนี้เบอร์พี่เองเลยใช่ไหม
ครับผมนี่แล้วก็ลองมาโทรมาโทรมาปรึกษาก่อนได้ครับ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่าอยู่ในกระบวนการของขั้นตอนการขออย.หรือว่าลงทะเบียนยาอยู่ครับ
ครับ
อ่าใช่คือตอนนี้เราอยู่ช่วงของผลิตภัณฑ์วิจัยอยู่ครับกำลังทำทำเรื่องขออย.อยู่ครับตอนนี้นะครับ
อืมจะเห็นได้ว่าซองยังไม่มีฉลากนะคุณแจ็คอ่า
อ่าใช่คือเป็นผลิตภัณฑ์วิจัยโดยเฉพาะ
แต่
ครับ
ของเกษตรเลย
ว่ารับรองรับรองว่ากินแล้วไม่ไม่แพ้ไม่ท้องเสีย
อ่ะ อันนี้
อ่า
ไม่ไม่ครับนี่เราปลอดภัยครับ
ครับ
แล้วในอนาคตเราจะพัฒนาให้มันเป็นในรูปแบบอื่นหรือว่ามีรสชาติอะไรมากกว่านี้ไหมฮะ
นะครับ คือต่อไปเราทำอาจจะแบบรูปของแคปซูลได้ทานได้ง่ายขึ้น
ครับ
อ๋อ
นะครับหรือไม่ต่อไปคือทำเป็นผสมอาหาร
ครับ
นะครับผสม
ครับ
อ่า
ผสมแอลกอฮอล์นะเดี๋ยวผมให้คุณแจ็คลองทานชอบก็ชอบ
แต่ถ้าเป็นอยู่ในหน้าตาแบบนี้นี่ไปวางไว้ข้างๆกาแฟกดกาแฟนี่แยกไม่ออกเลยนะ
จับเลยจับชงเลย
จับใส่กับ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่มากครับที่มาให้ความรู้เรื่องงานวิจัยใหม่ๆคร
ครับครับคุณครับ ครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ับ
ครับสวัสดี
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองเดินไปข้างหน้าดูอีกครับแจ็คผมเห็นอะไรอีกเยอะเลยเนี่ยงานวิจัยเยอะแยะเลย
อ่าพาผมไปดูหน่อยสิคุณโอป่ะ
ไปเลยไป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 ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับในมือของผมนี่ก็คือโซบะใบหม่อนนะครับฟังไม่ผิดแน่นอนครับไม่ใช่โซบะชาเขียวเหมือนที่ปกติคุณผู้ชมนั้นรู้จักกันครับแต่ว่าอยากรู้ว่าเป็นมายังไงมาคุยกับเจ้าหน้าที่ของเขากันดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มันมายังไงครับเจ้าโซบะใบหม่อนเนี่ยปกติมันเป็นแต่โซบะชาเขียวใช่ไหมฮะ
ตอน ใช่ครับผมเอ่อจริงๆแล้วกรรมวิธีในการทำของเราเนี่ยก็จะแตกต่างจากโซบะทั่วไปนะครับปกติโซบะทั่วไปเขาจะใช้แป้งข้าวสาลีนะครับ
อืม
แต่เราเนี่ยใช้แป้งชนิดพิเศษครับที่ทำขึ้นมาครับผม
ครับ โอ้โห
แล้วปกติแล้วเนี่ยเอ่อโซบะทั่วไปเนี่ยครับเขาจะใช้ เอ่อผงชาเขียวที่นำเข้ามาฮะเราก็เลยประยุกต์ใช้กับชาใบหม่อนซึ่งใบหม่อนเนี่ยมีคุณประโยชน์
ครับ อืม
อ๋อ ไอ้ตรงนี้เองเนี่ยมันจะสร้างประโยชน์ตรงที่ว่าหนึ่งแหละลดต้นทุนของผู้ผลิต
ใช่ครับผม
ครับ แล้วด้านคุณประโยชน์นะครับมันแตกต่างหรือว่ามันดีกว่ายังไงบ้าง
เอ่อคุณสมบัติของใบหม่อนที่ผสมลงไปนะครับก็จะเป็นเอ่อ ช่วยดับกระหายนะครับ
ครับ
ลดไข้อ่ะฮะแล้วก็ มีสารสำคัญสองตัวนะครับที่อยู่ในใบหม่อนที่คนทั่วไปยังไม่ทราบกันนั่นก็คือกาบ้าครับกับเมลาโทนินนะครับซึ่งกาบ้าเนี่ยเป็นสารที่
ครับ
เกี่ยวกับสารสื่อประสาทนะครับช่วยลดความเครียดได้นะครับ
อืม
ครับผมกินแล้วทำให้รู้สึกเอ่อสบายสบายขึ้นนะครับ
ครับและอีกตัวหนึ่งเมลาโทนินนะครับ
อีกตัวหนึ่งคือเมลาโทนินนี่เป็นสารที่ทำช่วยให้นอนหลับครับผม
ครับ
ซึ่งงานวิจัยนี้ก็จะทำให้ ได้ทราบถึงคุณสมบัติของมันนะครับ
อ่าคุณโอ้ลองดมกลิ่นดูสิครับว่าแตกต่างจากชาเขียวจริงๆไหม
โอ้โหไม่ต่างเลยนะท่านผู้ชมครับ
แยกไม่ค่อยออกเลยเนาะ
ใช่เหมือนกันมากแล้วปกติชาเขียวเนี่ยครับคือกินเข้าไปเนี่ย
อือหือ
มันมีประโยชน์เท่ากันหรือว่าน้อยกว่ายังไงบ้างข้อดีข้อด้อย
จริงอาหารพวกนี้ครับจัดอยู่ในกลุ่มของ functional food นะครับก็คืออาหารที่กินเข้าไปแล้วจะเสริมฤทธิ์ประโยชน์ให้หลังจากบริโภคเข้าไปแล้วซึ่งจะ
ครับ
อืม
เทียบความดีหรือไม่ดีต่างกันเนี่ยอาจจะเทียบกันไม่ได้แต่
คนละแบบ
ใช่ครับคนละแบบครับ
อืม
อืมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้การวิจัยไปถึงไหนแล้ว
ไปถึงขั้นไหนแล้วอ่า
ตอนนี้สามารถนำประยุกต์ใช้ซึ่งผลิตในเชิงอุตสาหกรรมได้แล้วครับแต่ว่าทางคณะของเราจดสิทธิบัตรอยู่ครับกำลังจะเผยแพร่นะครับผม
แล้วถ้าเราไม่บอกเวลามีคนลองมาชิมอย่างเงี้ยเราไม่บอกเขาเขาเขาจะรู้ไหมฮะว่าเป็นใบหม่อน
แทบจะไม่รู้เลยครับ
แทบจะไม่รู้เลยอ๋ออย่างนี้ถ้าเกิด
ครับผมรสชาตินี่ใกล้เคียงเลย
ต่อไปในประเทศไทยอาจจะลดต้นทุนในเรื่องของการนำเข้าชาเขียวเข้ามาได้
ใช่ครับผม
อืม
อืมอาจจะเป็นชื่ออย่างอื่นก็ได้อาจจะไม่ใช่โซบะก็ได้
ใช่
อาจจะแปลงเป็นเส้นอย่างอื่นเพราะว่าใช้
ครับผม
อ่าเป็นชื่อไทยไปเลย
วัตถุดิบไม่เหมือนเขา
ใช่ครับ
เออ
<laughs> โอ้โห
แล้วอนาคตจะมีการวางจำหน่ายหรือว่าจะมีการอ่าพัฒนาไปในรูปแบบไหนต่อครับ
เรื่องจดสิทธิบัตรแล้วเลยนะเราจะนำเผยแพร่ครับผม
ครับ
การเผยแพร่นี้ก็ขึ้นอยู่กับภาคเอกชนจะตอบรับยังไงครับในการนำไป
อืม
ประยุกต์ใช้ในการผลิตหรือว่าจำหน่ายนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากจะศึกษาอยากจะเรียนรู้หรือว่าอยากจะรับทราบคุณประโยชน์ของมันแบบนี้เนี่ยครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
อ๋อ ครับ
คณะอุตสาหกรรมเกษตรนะครับภาควิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการอาหารครับผมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับวิทยาเขตบางเขนครับผม
อืมแล้วถ้าครับแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะลองมาชิมเนี่ยก็มาให้ได้นะครับภายในงาน
อืมเอาละครับ
เกษตรแฟร์ที่นี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าอ่า
อ่าแต่ไม้ถูกช่วงเวลานะถ้าถ้าหมดช้าอดหมดนะ
ใช่ครับ <laughs> ถูกต้องครับ
<laughs> เอาละครับสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าชาใบหม่อนเนี่ยมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับชาเขียวนะครับเพราะว่าส่วนผสมก็ต่างกันแล้วก็คุณประโยชน์ก็ต่างกันเทียบกันไม่ได้แต่เอาล่ะใครที่อยากชิมอยากชมหรือว่าสนใจก็ติดต่อตามที่พี่ดอยได้บอกไปวันนี้เดี๋ยวต้องเดินไปต่อในงานเลยแหละ
อืม ครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม
จริงๆ แล้วภายในอาคารจักรพันธ์เพ็ญศิริก็มีความรู้ด้านนวัตกรรมที่โดดเด่นมากมายนะครับ โดยแบ่งเป็นกลุ่มได้ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มจัดการภัยพิบัติธรรมชาติ สอง กลุ่มพลังงาน สาม กลุ่มกรีนเทคโนโลยี สี่ กลุ่มเทคโนโลยีการปรับปรุงพันธุ์พืช ห้า กลุ่มจักรกลและเทคโนโลยีการเกษตร หก กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารอุตสาหกรรม เจ็ด กลุ่มนวัตกรรมสร้างชื่อของมอเกษตร แปด กลุ่มนวัตกรรมเชิงพาณิชย์ และสุดท้ายกลุ่มเครื่องจักรหนักครับนอกจากนี้แล้วอีกฟากฝั่งหนึ่งของอาคารแห่งนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียว จะเป็นยังไงตามเขาทั้งคู่ไปลุยกันเลย
คุณผู้ชมครับ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ภายในจักรพันธ์แห่งนี้เขาแสดงโชว์ไว้ นั่นก็คือ
การแสดงสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้โหไปดูกันดีกว่าครับ
ไป
โอ้โห นี่ก็เพียงแค่ความรู้เล็กๆ ส่วนหนึ่งภายในงานเกษตรแฟร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้เท่านั้นครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะสัมผัสความรู้และความตื่นตาตื่นใจต่างๆ ด้วยตัวเองแล้วก็ต้องรีบมาชมงานนะครับ ช่วงหน้าทั้งคู่จะพาพวกเราออกไปสัมผัสบรรยากาศด้านนอกอาคารกันบ้าง จะสนุกสนานอย่างไรแค่ไหน รอสักครู่เดียว